สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ผมมี case นะครับจากทาง Fractal Design นะครับเป็น case ตัวใหม่นะครับนำเข้าจากทาง ARC นะครับตัวนี้เนี่ย มาในซีรีส์ DEFINE นะครับ DEFINE ชื่อรุ่นว่า S ข้อที่น่าสนใจของเขาเลยนะครับในตัว case ครับค่อนข้างจะโล่งมากๆเลยทีเดียวนะครับจากที่ผมไปดูในงานเกมที่หนึ่ง เขาเอามาตั้งโชว์ผมเห็นแล้วเฮ้ยทำไม case มันโล่งจังด้านหน้า drive bay เนี่ยมีการถอดเข้าถอดออกได้นะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวและอีก3ชิ้นส่วนที่เราถอดมาตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าขอให้ดูก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแกะลำบากเพราะว่ามันต้องเปิด case ข้างในมาถึงจะแกะได้ ตรงนี้ครับคือแผ่นปิดด้านบนนะครับของตัว case ก็คือถ้าใครเล่นแนว silent นะครับก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งพัดลมด้านบนก็ได้นะครับตรงนี้ จะมีบุในเรื่องของกันเสียงมาให้นะครับ เอาไว้เล่น case แนวเงียบ นะฮะทีนี้เรามาดู ส่วนด้านหน้า case เลย case เนี่ยมาในขนาดที่ ดูทรงแล้วเหมือน mid tower นะเพราะว่าเป็น case ที่แบบเล็กๆเลยแต่ดูเขาจะกว้างแล้วมีความยาวค่อนข้างเยอะ ด้านหน้าครับ เป็นเขาเรียกว่ามีการแปะในส่วนของ เนื้องานที่เป็นทำเหมือนอลูมิเนียมนะครับเพื่อเสริมความหรูมาด้านหน้าเนี่ยปิดทึบนะครับไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยก็คือจะไม่มีเบ 5.25 นั่นเอง ด้านข้างนี้ครับสามารถดูดลมเข้าได้นะครับทั้งสองฝั่ง นี่ฮะจะมีช่องสำหรับดูดลมเข้านะครับ ด้านบน จะมีช่องการใช้งาน USB 3.0 2 ช่องนะครับรีเซ็ตปุ่มไมค์หูฟังแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องตรงกลางนะครับ ด้านหน้าสามารถถอดได้เหมือนกัน กึ๊บ แป๊บหนึ่งปึ๊บ อ้าว ด้านหน้าสามารถถอดออกมาได้และก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นมาให้ด้วย นะครับ1แผ่น ส่วนของด้านหน้าเนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมได้3ตัวนะขนาด120มิลลิเมตรนะครับแล้วก็140มิลลิเมตรนะครับนี่เขาจะมีช่องมาให้ ก็ประมาณนี้คือเปิดมาปุ๊บโล่งเลย นะ ใครที่ใช้งานเบขนาด 3.5 ต่างๆนะครับมันก็จะมีช่องลอดมาให้ด้านหลังอีกทีหนึ่งนะฮะ ด้านบนครับก็ติดตั้งพัดลมขนาด120แล้วก็140มิลลิเมตรได้นะครับเขาจะมีช่องมาให้ นี่ฮะช่องของพัดลม1 2 3นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า มันเป็น case แบบเอ้ยแนวใหม่เลยตัดในส่วนของ bay ทิ้งเลย 5.25 ถ้าแบบใครเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ยเราเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วในส่วนของ bay นี้ นี่ครับและอีกส่วนที่บอกคือฝาบนเนี่ยมันสามารถปิดได้ เดี๋ยวปิดให้ดู ใส่ไปทีละชั้น นี่ครับพอติดลงไปทั้งหมดก็จะเรียบแบบนี้เลยนะครับ โอเคเรามาดูส่วนการใช้งานด้านหลังอีกนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนการใช้งานด้านหลังตรงนี้ครับ ต้องบอกว่า สำคัญใช้ได้เลย ฝาข้างค่อนข้างจะหนักเพราะว่าเขาบุในส่วนของ เสียงมานะครับ แน่นๆนะฮะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย จะเห็นว่า ใครที่ใช้พวกเบ 3.5 หรือว่า 2.5 มีมาให้ใช้แล้ว 1 2 3 3 ช่อง SSD 2 ช่องนะครับ เรียกได้ว่า โอ้ใช้กันสบายๆเลยส่วนตรงนี้ก็เป็น ตัวล็อกสายนะครับเขาให้มาด้วย ใครจะใช้งานก็ใช้ล็อกนี้เอาไม่ต้องใช้ cable tie นะครับสามารถลากสายได้หมดเลย นี่ก็ใช้ทั้งหมดนะครับ สายการเชื่อมต่อก็จะมี USB 3.0 นะครับพอร์ตการเปิดเครื่องต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเป็นแบบมาตรฐานเลย ไม่ได้มีสายอะไรที่เสริมมาพิเศษนะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังครับ การเป่าพัดลมออกครับให้มาขนาด 120 มิลลิเมตร1ตัวนะครับ PCI ให้มา 1 2 3 4 5 6 7 7 ช่องการใช้งานและด้านล่างก็สำหรับติดตั้ง power supply นั่นเอง คือหลักๆแล้ว ทุกส่วนมาแบบมาตรฐานเดิมครับจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนอกจากส่วนของ Drive Bay 5.25 นะครับแล้วก็ 3.5 ที่จะรวมไปอยู่ด้านหลังเพื่อไปซ่อนไว้ ฝาข้าง เอ้า มาแบบเป็นอะคริลิก นะครับใสๆ คงไม่ต้องพูดถึงช่องการใช้งานครับเพราะเขาอยู่ส่วนนี้หมดแล้วนะครับเห็นไหมว่าจะอยู่ฝั่งด้านหลังตรงนี้หมดเลยนะครับข้างในก็จะ มาแบบโล่งๆเลยนะฮะ ตัวเมนบอร์ดนะครับที่รองรับขนาด ATX MATX แล้วก็ ITX นะครับได้ทั้งหมดเลย ด้านล่างก็สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้ขนาด 120 มิลลิเมตรด้วย 1 ตัวอยู่ตรงนี้ นะฮะ ก็หลักๆประมาณนี้นะเป็น case ที่ต้องบอกว่า มันดีไซน์มาที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย มันรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแม่งแปลก มันไม่ได้แปลกตรงที่ว่ามันสามารถซ่อนได้ของได้ต่างๆนะครับมันแปลกตรงที่ว่าเขากล้าดีไซน์มาที่จะซ่อนของ SSD hard disk เนี่ยไว้ด้านหลังหมดเลยโดยที่ ไม่กลัวเรื่องของการเก็บสายต่างๆนะครับเพราะแน่นอนว่า ช่องค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วมันทำให้ด้านหน้าเนี่ยโล่งเวลาที่ใครสามารถแต่งหรือว่าอยากให้เครื่องเนี่ย มันโล่งๆเลยแบบพัดลมจากด้านหน้าออกด้านหลังเนี่ย ถือว่ามันทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็น่าสนใจเลยครับกับตัว case ตัวนี้นะครับ ในชื่อรุ่นว่า Fractal Design นะครับในซีรีส์ DEFINE S นั่นเองนะครับ ก็ DEFINE เป็นชื่อรุ่น มันมีอีกหลายตัวนะ เป็นรุ่นขนาด case เล็กๆ มินิต่างๆนะครับ เยอะ แต่ตัวนี้ก็ชื่อรุ่นของเขาก็คือ DEFINE S ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูได้ครับที่เว็บไซต์ของทาง ARC นะฮะ น่าจะมีหลายตัวที่นำมาขายในประเทศไทย แล้วก็หลากหลายดีไซน์ที่แปลกไปจาก PC case มาตรฐานแบบเดิมนะครับ เอาละครับสำหรับเจ้าบทความของตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถติดตามชมได้ที่ www.complete-tv.com นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยที่ facebook.com/completeproduction ครับสำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ